อะหยังลุง ยองยื้อยองยื้อหั้น
ป้อมกล้วยครับ แม่ครู
อ๋อ จะป้อมก้อย ปัดโธ่ ปัดโธ่ เอฟซี ผ่อเนี่ย ก้อยลุงขี้เมาเนี่ย ปัดโธ่ หวี เเครือนี้มีกี่หวีเนี่ยลุง
โอ้ เป๋น 10 กว่าก็หา
โห ไป 10 จะใดลุง ผ่อหั้นกะเป๋น 20 ปู้นเนาะกะ
โอ้ แต่กั๋นเนาะ
เออ เอา ก้อยลุงไปเอาพันธุ์ตี้ไหนมา มันอย่างมันดกแต๊ดกว่า โอ้ ลุง
ครับ
แล้วก็ลุงป้ำแล้วลุงจะเอาไปขายกา
เอาไปขาย
ตี้ไหน
ไปขายกาด
ไปขายกาดแถมหม้อ
ก็มาเริ่มว่าไปขายกาด หื้อไปขายไหน
แม่ครูซื้อบ่
โอ้ แม่ครูซื้อ
เออ
หนแล้วก็ได้เต้าใดหา หาว่าจะหื้อ 100
ก็ 100 ลุง หื้อหมดแล้วอะ
เออ บ่เถิง 100 สักอย่าง
ได้เต้าใด
40 กะ
ได้ 20 บาท
20 บาท เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่อง
อ้าว เข้าใจ๋ป้ำ ก็ได้จะเหมา
ช่วงนั้นมันกล้วยแปงเนี่ย
เออ กล้วยแปง เออ ช่วงนั้นกล้วยแปงเนาะ โอ้ ไปใจ๊จะใดลุง ลุงดะต๊องมันตังบนนี่หน่อย บนหน่อย บนหน่อย โอ้ ดะต๊องมันกะ
ก็เนี่ยต๊องมันน่ะ
เออ เออ ต๊องมันมีไหน
เนี่ย
เออ เออ น่ะ ลุงก้อยดะ แล้วก้อย เออ น่ะ ก้อยดะเอา ลุงฮู้จักก่อดะอะ
โอ้ ละละหมดต๋า
เออ นั่นเต๊อะ พอเนี่ย กล้วย แต่มันแก่แล้วเนอะลุง แก่ขนาด พอตังนั้นพอเป๋นฮอยนกแล้ว
กล้วยยามนี่มันตึงเอี้ยเนาะ มันแก่
เออ มันแก่ ถ้าหน้าแล้งแต่ปอละ ลุงลองก้อยดะอะ
มีด โอ้ย มดเข้าต๋า
เออ เฮ้ย มดเข้าต๋าลุงเห็นละ
เนาะ
ลุง ลุง ขี้เหี้ยเข้าต๋า หมาเข้าไล่ ไก่เข้าซักมานี่ <laughs> โอ้ มดเยอะขนาดเลย ปัดโธ่ ปอละ ปอละ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ครูจะดึงมาตรงนี้เนอะ นี่นะ ก้อยๆ ลุง แล้วก็ลุงก็ฮับเด้อ ก้อยๆ ฮับนะลุง เดี๋ยวก่อน ลุงเดินมาได้กะเดี๋ยวก้นต้นบกเตะลุงจะหัก อาจ้า ก้อยๆ นะลุงเนอะ นี่แหละลุง ลุงฮู้แล้วยัง ดะก้อยเปิ้นดะต๊องมัน ฟันต๊องมันแค่เอี้ย ถ้าลุงไปฟันตังปู๊นมัน ก็เดี๋ยวมันจะอัน ก้นท่อม ลุงจะบ่ได้กล้วยหัก กล้วยจะบ่งาม
เอาน้ำตาไหล
โอ้ย ลุงไห้แล้ว
เข้าต๋า
พอดีเอ็นดูลำ ลุงไห้แล้ว ป้ำกล้วยบ่ได้ ลุงก็ไห้
เอามาได้บ่
ฮะ ครับ เอาสูงแหมหน่อย ลุงจะได้มีตี้กำ เออ นั่นน่ะ อันเหมาะขนาดเลย อะท่อ ว่าแต่ว่าดีลุง
ครับ
เอา แต่เหมาหมดเนี่ย เต้าใด อ๋อ
หมดนี่กะ โอ้ 200 300 กว่ากะ
เอาลุงเปียขึ้นนะ ระวัง ระวัง ระวังยาง ยาง ปาดโธ่ โห เดี๋ยวก่อนเด้อเน่อ แม่ครูนับก่อนเน่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ประมาณ 14 หวี 14 หวี 15 หวี ตึงหวีน้อยๆ หั้นนะลุง
ครับ
นี่นะ ตึงหวีน้อยๆ หั้นนะ เออ น่ะ
หวี 10 บาทก็ 150
15 เออ 150 อ๋อ ตึงหมดตึงมวลเนี่ยลุง
ครับ
หื้อ 100 นั่นแหละ
100 นะ แล้วใผจะมาเอาหื้อ ใผจะเอาไปหื้อ
ใผไปเอาหื้อก็จะเอาหื้ออะ
แต่ว่ากล้วยนะ แล้วแม่ครูจะได้เอาไป
ก็ลุงน่ะกะ
โอ้
ลุงแบกไปส่ง
แบกไปหื้อแล้วหื้อเต้าใดก่อ
100
100 แล้วแบกกล้วยไปหื้อแหม
เออ อันนี้หื้อแต๊ 100 แล้วลุง
เอาอี้ก็แล้วกั๋น หื้อมันง่ายๆ
ว่า
แม่ครูเอาไปคนเดียวเต๊อะ บ่เอาสักบาทอะ
โอ้
หนัก บ่าเดี่ยวนี้จะเอาไปกาดก็บ่ลุกแล้วเนี่ย
เอาไปกาดก็บ่ลุก
เอาอี้ก็แล้วกั๋น หวีนี่นะ ยกหื้อแม่ครูเลย
อ๋อ เครือนี้เนาะ เครือนี้เนาะ
เอาไปคนเดียวเลย บ่เอาสักบาทอะ
เออ อ่ะ โอเค
เดี๋ยวถ้าเมียถามก็ โอ้ กล้วยแก่นกกิ๋นหมดละอีก
เออ โอเค อ่ะ ลุงไปจุเมียลุงคนเดียวเต๊อะ มา หาม อ่ะ ลุง ลุง หามเลย
เดี๋ยวจ้วยอยู่
อ่ะ ก็จะเป๋นนะก้าลุง
ไปคนเดียว ไปคนเดียว
โอ้ ปะโท ธัมโม สังโฆ เอฟซี ใผอยู่ตี้ไหนพ่องเจ้า มาจ้วยแม่ครูยกกล้วยกำเจ้า ลุงขี้เมาใจ๋ดำขนาดเนี้ย ป้อบ่จ้วย
แม่ครูเอาไปคนเดียวกะ
อ๋อ อันนี้จะหื้อฟรีเนาะ
ครับ หื้อฟรี หื้อฟรี
หื้อฟรี เอา บ่เป๋นหยัง ลุงบ่ยกบ่เป๋นหยัง ขอลุงไปเอาล้อมาหื้อกำ <laughs> ขอลุงไปเอาล้อมากำ นี่แม่ครูอยู่ไปคนเดียวกั๋น <laughs> ขอบคุณเจ้า เอฟซี เล่นกั๋นม่วนๆ นะเจ้าเนาะ โชคดีทุกท่านทุกคนเน่อ ตี้ติดต๋าม จ้วยกดแชร์กดไลก์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะเจ้า โชคดีทุกท่านทุกคน เต้าอี้กั๋นเน่อ สวัสดีเจ้า